เพิ่งพี่ฝนพี่อาร์มคือเพิ่งไปเก็บไข่มาเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะไปเก็บไข่เมื่อวันอาทิตย์ค่ะวันนี้วันพุธแล้วเนาะ
เลยเนาะ อ่า
วันอาทิตย์คือวันที่ไปเก็บไข่ค่ะก็ วันนี้ก็ยังท้องอืดๆอยู่นิดหน่อยมันเป็นอาการปกติของการที่เพิ่งเก็บไข่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนที่เก็บไข่อะค่ะฝนต้องส่องกล้องโพรงมดลูกด้วยเพื่อที่จะได้แบบว่าเข้าไปดูว่ามันพร้อมสำหรับการมีลูกไหมพร้อมสำหรับการตั้งท้องไหมอะไรเงี้ย
อืม
คุณหมอเขาก็เจอว่ามีติ่งเนื้อซึ่งเขาก็ตัดออกให้เรียบร้อยค่ะก็น่าจะโอเค
อ่าความรู้สึกของการเตรียมพร้อมที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะพี่ฝนพี่อาร์มแต่งงานมาปีหนึ่งแล้วเนาะ
ครับผม
อืมค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับแต่ว่าอันเนี้ยมันยังไม่ตื่นเต้นสุดเพราะว่ามันเป็นแค่กระบวนการ
ค่ะ
เริ่มแรกในการบำรุงแล้วก็ บำรุงเบื้องต้นก็คือบำรุงไข่บำรุงร่างกาย
อืม
บำรุงเชื้อถูกไหมครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีกระบวนการของมันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินอาหารให้ครบ5หมู่พักผ่อนนอนหลับถึงขั้นที่ว่าพยาบาลกับคุณหมอถามว่านอนดึกไหมคะนอนกี่โมงคะนอนวันละกี่ชั่วโมงคะคือทั้งหมดอะมันเป็นตัวบอก
ค่ะ
ความสมบูรณ์ของตัวเราอะครับแล้วก็สุดท้ายจะมีเสริมเติมอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยแต่ตามคำแนะนำคุณหมอกัน พอได้ไข่มาปั๊บ เขาเรียกว่าเพาะบ่มใช่ไหม
ก็ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงเดี๋ยวคือไข่จากในตัวเนี่ยก็เหมือนกับพอเก็บไข่ออกมาก็จะมีการผสมกับส่วนของตัว
ค่ะ
เชื้อ
อืม
ใช่
ใช่ไหมครับเป็นกระบวนการทางการแพทย์เขาแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อครับว่าผสมออกมาแล้วเนี่ยถ้าในกระบวนการอิกซี่เขาเรียกว่าเป็นตัวอ่อนจะได้ตัวอ่อนกี่ตัวแล้วก็
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย จะอยู่รอดอีกกี่จำนวนกี่ตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมซึ่งอันนี้คืออิกซี่เนาะพี่ฝนพี่อาร์มเรียกว่าอิกซี่
ใช่ค่ะ มันก็เอาจริงๆมันก็คือผ่านขั้นตอนของเขาเรียกว่าการแบบเรียกว่าจะเจ็บอะมันผ่านไปแล้วแหละเพราะว่ามันมีทั้งฉีดยาใช่ไหมคะคือก่อนหน้านี้มันก็ต้องกินวิตามินบำรุงนู่นนี่นั่น
อืม อืม ค่ะ อืม
อืม
นอนให้เพียงพอไม่นอนดึกอะไรเงี้ยค่ะเหมือนที่พี่อาร์มบอก
ครับ
พอผ่านตรงนั้นไปเสร็จปุ๊บก็จะเป็นขั้นตอนของการกระตุ้นไข่
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งผู้หญิงก็จะเป็นหน้าที่ของแม่อะมันคือความเสียสละมากเลยอันนี้มันก็เริ่มเข้าใจแล้วอะก็ต้องโดนฉีดพุงแล้วแต่คนว่าต้องกระตุ้นไข่กี่วันอย่าง
อืม อืม
อ่า
ฝนเนี้ยค่ะ10 วันก็
เยอะเยอะเยอะ
มาไปสัก20กว่าเข็มได้
บางคนอาจจะโดนแบบบางคนอาจจะโดนมากกว่านั้นครับ3 วัน 15 วันอะไรเงี้ยนี่ดูสิยังไม่ทันคลอดลูกยังไม่ตั้งครรภ์เลยอ่ะเค็มบุญ
ใช่ ใช่
อืม
คุณแล้วอ่ะความเป็นแม่อะดูสิ
<laughs> จริงมันต้องเสียสละมากเลยแล้วก็แบบหน้าผิวหน้าเราก็จะแบบมีสิวบ้างมี
เบื้องต้นเบื้องต้นครับ
อ่า
ผื่นบ้างอะไรเงี้ยด้วยความที่ฮอร์โมนอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม
คือแบบต้องกระตุ้นไข่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็พอตอนช่วงเก็บไข่อะมันก็ต้องวางยาสลบละค่ะ
อืม
แล้วก็เก็บไข่ไปด้วยแล้วก็ดูเรื่องของโพรงมดลูกไปด้วยว่า
อืม
โอเคพร้อมไหมที่แบบจะได้ให้ตัวอ่อนเนี่ยสามารถไปฝังตัวแล้วก็ท้องได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ แต่ก็
อืม
อันนี้เป็นกระบวนการเบื้องต้นครับยังไม่ได้ ฝังตัวอ่อน
ใช
คือ่ยังไม่ได้เริ่มต้นในการที่จะวางแผนตั้งครรภ์ในแง่ของแบบเริ่มมีท้องหรือว่าให้ตัวอ่อนใส่ตัวอ่อนเข้าไป
อืม ค่ะ
เพราะว่ายังติดงานอยู่
ยังละครยังไม่เสร็จ
อ๋
ครับก็ถือได้ว่า
<chuckles> ละครยังแบบว่ายังติดโควิดอยู่
อ
ก็ถือได้ว่าเป็นแบบการวางแผนล่วงหน้าก็แล้วกันครับโดยการแบบด้วยความที่เราก็เริ่มอายุจะเริ่มเยอะกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะ40แล้วปีนี้ <laughs> ผมเองก็ปีนี้35
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับเลยวางแผนไว้ก่อนครับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวส่วนหนึ่งถ้า เราไปเริ่มช้าแล้วไม่มาเนี่ยอันนี้เราซื้อเวลากลับมาไม่ได้มันก็เหมือนกับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ก็ต้อง
อืม
ปรึกษาคุณหมอนะเพราะว่าแต่ละกระบวนการแต่ละขั้นตอนเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคู่เหมือนกัน
อื
ค่ะ
มซึ่งแต่ละกระบวนการนี่คือผ่านเวลามาใช้เวลาเท่าไหร่พี่กว่าจะแบบตั้งแต่ปรึกษาคุณหมอจนถึงเก็บไข่เลยหลายเดือนไหมคะ
นี่ร่วม2 เดือนได้ค่ะเพราะ
อืม
เดือน
ว่าตอนที่ไปเจอคุณหมอมาครั้งแรกก็คือต้องทานยาบำรุงประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็ผ่าน
ครับ
อืม
การกระตุ้นไข่ไปอีก10 วัน
อืมอืม
แล้วก็ผ่าน มีช่วงพักอีกวันหนึ่งเนาะแล้วก็ค่อยเก็บไข่พอ
อืม
อืม
ตอนนี้เพิ่งเก็บไข่ไปเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหมคะช่วงเนี้ยเราก็จะต้องแบบคือมันเป็นธรรมชาติของร่างกายตัวฝนเองก็จะแบบมีท้องอืดหน่อยนึง
ครับครับ
อืม
ก็จะแบบว่าแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า
อืม
คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองประมาณวันที่4วันที่5อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือจริงๆเวลาเนี่ยมันไม่ได้ยาวนาน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะพอดีเลยกับที่เราคุยกันแล้วเราแพลนตัวเองเอาไว้ว่า
อืม
มันจะเป็นยังไงแล้วก็ในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาปีนึงเนี่ยครบปีแล้ว
อืม
มันก็เหมือนกับเราได้มาคุยกันมากขึ้นครับแล้วก็
อืม
อาจจะถือว่าเป็นใช้วิกฤตในช่วงนี้เป็นโอกาสในการที่จะบำรุงเขา
ค่ะ
อืม
ให้ไข่สมบูรณ์แล้วก็ดูแลตัวเองให้ได้โน่นนี่นะ
อืม
ค่ะ
ก็เพื่อที่จะให้มาผสมเป็นตัวที่แข็งแรงในจังหวะที่
อืม
โควิดมันกลับมาแล้วรอบนี้พอดี
อืม
ก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้ เขาเรียกว่านะไม่ได้หย่อนความปลอดภัยนะ
ใช
มันก็ยิ่งต้องดูแลความปลอดภัยทั้งตัวเราตัวเขาตัวคนรอบข้างแต่เพียงแค่ว่าเป็นวิกฤตที่เรามองว่า
่
เราเอาเวลาตรงเนี้ย มาใช้
ใช่เพราะเรา
ก็
อืม
ไม่ต้อง
ถือว่าโชคดีไปถือว่า
ไม่
อืม
โชคดี
ไม่ได้ถ่ายละครเลยก็คือเหมือนเป็นการพักกันแหละค่ะ
อ่า ครับเพราะว่านี่ไปถ่ายก็คงไม่ไหว
ก็ได้
ท้องอืดขนาดนี้
ใช่ของอื่นมา
<laughs> เหมือนกันคือมันพอเก็บปุ๊บเนี่ยส่วนที่เก็บไปเนี่ยมันก็จะมีส่วนของตัว
อืม
น้ำเกลือ
อ
อืม
แล้วก็ร่างกายต่างๆเนี่ยมันมีบางอย่างเข้าไปแทนที่ของเหลว
ืม อืมอืม
มันก็เลยจะร่างกายกำลังพยายามที่จะดูดซึมและขับมันออกมาเองอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์มันก็
อ๋อ
ใช่
เลยแต่ว่าอาจจะมีอาการมากเช่นเหนื่อยง่าย
อืม
อืม
ต้องโอ ต้องล้างจานแทนต้องทำอาหารให้อร่อยขึ้นหมายถึงผมนะแล้ว
<laughs> ชอบมากอันนี้
ไอ้ต้องโอนี่มันเป็นแพ็กเกจเสริมของคุณแม่หรือเปล่า <laughs> ของว่าที่คุณแม่หรือเปล่า
ต้องค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องอ้อนเยอะๆเลย
ย้อนกลับไปดูต้นคลิปครับเริ่มพูดถึงบุญคุณแล้วเห็นไหมครับผม
ซึ่งอันนี้คือเราตั้งใจว่าจะผ่านกระบวนการเหมือนกับว่าจะท้องอ่ะพี่คือประมาณสัก ปีหน้าไหมคะหรือว่าปลายปีหรือยังไง
ค่ะ
ปลายปีเนาะ
คิดว่าปีนี้ค่ะจะพยายามปีนี้คือถ้าละครแบบใกล้ปิดกล้องเมื่อไหร่ก็จะไปใส่เลย
ค่ะ อืม อ
เพื่อืที่จะได้ไม่ช้าไปมากกว่านี้อะไร
ม
อันนี้ไม่ได้ขู่ผู้จัดอะไรใช่ไหม
เงี้ยค่ะ ไม่ได้คูค่ะแค่บอกเฉยๆว่าถ้าสมมติว่าแบบปิดกล้องใกล้ๆแล้วอ่ะอีกเดือนนึงจะปิดกล้อง
อ๋อ
อื
อย่างเงี้ย
ม
ก็จะไป เริ่มต้นในการตั้งท้อง
เรียกว่าขอความกรุณาผู้จัดครับผม
เออ ก็น่าจะปลายปีนี้เนาะใส่ตัวอ่อนเขาเรียกว่าใส่ตัวอ่อนไหมพี่เรียกว่าอะไร
ปลายปีค่ะ ใช่ค่ะก็ใส่ตัวอ่อนเข้าไป
อืม อ
อืมื
ม
ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวลุ้นๆกันต่อครับก็ฝากลุ้นกันด้วยนะฮะคือ
อืม
มันไม่ใช่แค่ลุ้นว่าเพศอะไรยังไงแต่มันลุ้นแค่ว่าจะรอดกี่ตัวด้วยนะครับผม
ใช่จะสุดท้ายแล้วจะสมบูรณ์
ใช่ใช่
อ่า
กี่ตัวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับนะก็
อันนี้จุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยต้องพึ่งแพทย์แล้วอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าเรื่องระยะเวลาเรื่องอายุและการทำงานด้วยไหมพี่
ของฝนนะโดยส่วนตัวตอนแรกฝนไม่ได้คิดจะใช้วิทยาศาสตร์อะไรอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกันแต่พอเริ่มพี่อาร์มเริ่มมาบอกว่าคุณแต่ผมว่า
อืม
<laughs> ไข่คุณจะแก่ไปเรื่อยๆนะคือไข่อะ
ไม่เราพูดความจริง
ไข่ในร่างกาย
เพราะว่าผู้หญิงพออายุเริ่มมากขึ้นอันนี้ด้วยความเคารพนะครับผู้หญิงทุกคนนะครับมันก็จะมีข้อจำกัดเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ครับผม
ใช่เขาก็มาเล่าให้ฝนฟังก่อนว่าแบบเออเนี่ยพอถ้ายิ่งอายุมากขึ้นอ่ะ ภายนอกมันอาจจะยังโอเคเราดูแลตัวเองได้ดีอะไรเงี้ยแต่ข้างในอ่ะไข่มันอาจจะไม่ได้แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนตอนเราอายุน้อยๆก็ได้ถาเกิด
เออ อืม้
อืม
สมมุติว่ามันมีโอกาสที่เราจะทำให้ไข่ตอนเนี้ยยังแข็งแรงเนี่ยตอนเนี้ยแต่ไปตั้งท้องตอนเมื่อเราพร้อมอ่ะก็คือเมื่อละครเสร็จอ่ะแต่ว่ามันเป็นไข่สภาพที่ยังแบบ
ยังอ้อยังอ้อยังอ้อ
35ยังไม่ใช่แบบตอน36 37อะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็ เราเกิดเราอยู่ในยุควิทยาศาสตร์พอดีผมว่าเราใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีก็ดีครับแล้วก็
อืม อืม
คือหลายๆคนก็เอ๊ะมีส่งมาถามเหมือนกัน
อืม
เฮ้ยอาร์มไม่แข็งแรงเหรอ <laughs> มีปัญหาเปล่าอะไรเงี้ยฝนมีปัญหาเปล่าทำไมไข่ไม่พอเหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอไปตรวจเนี่ยมันกลายเป็นว่าอ๋อเราเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยนี่ก็แข็งแรงอ่ะเฮ้ยเราก็แข็งแรงเพียงแต่ว่าเราเริ่มมีความกังวลเรื่องวัยและเวลา
<laughs> อืม อืม
อ
ใช
มันก็เลยกืลาย
่
ม
เป็นว่าเราก็กังวลไปจริงๆกลายเป็นกังวลล่วงหน้านะ
แต่ว่ามันก็ดีนะมันก็เป็นการที่เราก็ได้มั่นใจอย่างหนึ่งว่าอ่ะพอเราจะเริ่มท้องจริงตอนเราทำงานเริ่มเสร็จและเริ่มแบบโอเคทุกอย่างเริ่มคลี่คลายอะไรเงี้ยไข่นั้นตัวอ่อนนั้นก็จะเป็นตัวอ่อนที่แข็งแรงในอายุที่มันไม่ใช่แบบไม่ได้อายุเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม
อื
ค่ะ
อืม
ม
อืม
ก็ถือเป็นโอกาสแล้วกันในช่วงนี้ครับผม
อืมอืม
ค่ะ
เพราะจริงๆเราคุยเรื่องนี้กันมาตั้งแต่หลังแต่งงานแล้วครับ
อืม
ก็คือโควิดระลอกแรกครับผม นะ
อืม
เพราะตอนนั้นหลายๆคนก็กังวลไงโดยเฉพาะว่าที่คุณแม่ไงจะแบบ
ซึ่ง
ใช
เฮ้ยเราจะตั้งชื่อลูกว่าน้องโคเหรอ
่
ไม่ได้
คือแบบมีคนแซวช่วงนั้นไงแบบเอ้ยอยู่บ้านพอดีเลยอาร์มมีทายาทเลย
มีแต่คนพูดว่ากักตัวนี่ต้องมีแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นก็เราคิดว่าเอ้ยเอาเว้นไว้อีกสักพักนึงละกันละคร
อ่า
เออ
ก็ยังไม่เสร็จด้วยแล้วก็โควิดด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มผ่านมาปีนี้เราเริ่มคิดว่า
อืม
อืม
เฮ้ยถ้าสมมติว่าเรารอทุกอย่างไปเรื่อยๆอ่ะเราจะแก่เกินที่จะแบบ
ครับ
อืม
ว่ามีลูกที่แข็งแรงสมบูรณ์หรือเปล่า
อืม
วันนี้เราสมบูรณ์เกิดปีหน้าผมอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้ใครอาจจะ
อะไรเงี้ย
อืม
มันไม่รู้จริงๆครับ
อืม